เต็มต้นเลย ปาดงากองเลยแหมเขาเจ้าได้เอาเสือกผูกไว้ ปฏิโทปฏิโท คักแน่แท้ ปาดดกคักแท้ ดกมาก กำแพงเงื่อนงามเนาะ หนาตึก ปูนถนนใหญ่ เราจะเดินไปทางนี้ใช่ไหม แม่นบ่ ไปนี้เหรอ ฮะ เวลัมปะ อ๋อฟินเดีย อืม ครึม จักโมงแล้วพระอาทิตย์ตกดินแล้วเนี่ย What time now? What time is it?
Ja, det kan du ju säga på den telefon.
Time is it? ลืมเบิ่งนาฬิกาตอนออกมาทุ่มหนึ่งแล้วบอกพระอาทิตย์ก็ตกดินแล้ว พระอาทิตย์หลังนี้ก็ใหญ่ๆแม่ แม่หลังใหญ่ๆพี่น้อง เฮือนแม่สะอ่อนดิ สะอ่อนเฮือนหลังนี้เนี่ย can eat this อยากมาฮะ อืมอีกา ก็เป็นอ๋อ เออย่อยเราเสียได้ อีตา พร่ำ เขาบ่เก็บเบิ่งต้น อี สวย ผลไม้ขางหัวพี่น้อง มึงเนี่ย แอปเปิ้ล สีแดงๆอยู่ในหัว ทำไมมันไม่สว่าง ต้นนี้ <laughs> ฟิ ฟิน beautiful เฮ้ย <laughs> Inte dricka and that not drinking อะ <laughs> น้ำยาล้างอันห้องน้ำ อ๋อ นี่ใบเขากำลังเริ่มเปลี่ยนสีแล้วพี่น้อง ใบเริ่มเปลี่ยนสีแล้ว เห็นป่ะต้นนั่นนะยอดมันก็แดงๆแล้ว ชมสวน โอ้ นี่ ต้นนี้ก็เป็นสีชมพูแล้วค่ะ นี่หมากอันนี้แม่พี่น้อง เป็นแต่แสบแห้งนี่ ไม่รู้กินได้บ่ น่าอร่อยมากนะเนี่ย แล้วเราก็ เดินชม เนี่ย คือผักบุ้งคักแหม่ยอดมันเนี่ย เขาเหมือนยอดผักบุ้งเลยนะแต่เขาสีม่วง แต่ก่อนเขาสีเขียวปะ เออมันคือยอดผักบุ้งบ้านเฮาแหม่ เหมือนเลย แต่มันเป็นดอกไม้นะคะ เป็นดอกไม้ค่ะ โอ้ย หกโมง หกโมงครึ่งพี่น้อง หกโมงครึ่งเราก็ เดินกลับบ้าน มันนั่นทุ่มหนึ่งสองทุ่มมันก็มืดแล้วเด้เดี๋ยวนี้ มันเข้าหนาอัน ใบไม้ เปลี่ยนสีแล้วจ้ะ อันนี้สั่งแล้วเร็วๆนี่ มีคนอยู่ปุ๊บเลย สั่งแล้วเขาจองไว้ตั้งแต่ว่าท่านได้สั่งผลมั้งคือบ้านเฮานั่นล่ะ โอ้ยเหนื่อย วันหยุดกะบ่รู้สิไปไสพี่น้องเอ้ย นอนแต่อยู่ห้องกระเบือห้องน้อยๆซ้ำแมวดิ้นตายนี่ ห้องน้อยแห้งมันฟ้าสีสวยว่ามาแรงสิมีเสียงเหนือบ่นี่ ฟ้าสีสวยนะคะ เย็นนี้จะมีแสงเหนือไหม เงาเนาะขันบ่มีโมนี่ เฮ้ยเหงา เงียบอย่างเงี้ยเงียบเหงามาก ไปละพี่น้องพอกันไม่คลิปหน้าจ้าสวัสดีจ้า